บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะฮฺที่ 4 อัน-นิซาอฺ สถานที่ประทานซูเราะฮฺเมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 176 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 65
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
คำแปล แต่มิได้ ขอสาบานด้วยพระนามของพระผู้อภิบาลของเจ้า พวกเขาจะไม่ศรัทธา จนกว่าพวกเขาจะยอมรับเจ้าเป็นผู้ตัดสินในเรื่องที่พวกเขามีความขัดแย้งกัน และพวกเขาไม่มีการข้องใจในเรื่องที่เจ้าตัดสิน และยอมรับการตัดสินนั้นอย่างนอบน้อม อรรถาธิบายที่ 95 อรรถาธิบายว่า คำบัญชาที่อยู่ในอายะห์ที่ 65 นั้น มิได้มีเจตนาที่จะจำกัดอยู่แต่เฉพาะในช่วงชีวิตของท่านนบีเท่านั้น แต่ยังมีผลไปจนถึงวันสุดท้ายด้วย แนวทางแห่งชีวิตที่ท่านนบีสอนภายใต้ทางนำของอัลเลาะห์ ตลอดจนกฎระเบียบที่ท่านปฏิบัติและสอนนั้น จะยังคงเป็นอำนาจการตัดสินขั้นสุดท้ายตลอดไป การยอมรับอำนาจนี้เท่านั้น ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าใครเป็นมุสลิมที่แท้จริงหรือไม่ ตามหะดีษของท่านนบีบทหนึ่งกล่าวว่า ไม่มีใครในพวกเจ้าจะสามารถอ้างตนเป็นผู้ศรัทธาได้ เว้นเสียแต่ว่าเขาจะให้อารมณ์ความต้องการของเขาอยู่ใต้แนวทางที่เราได้นำมา จบอายะห์ที่ 65 ท่านทั้งหลายจงเผยแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่านโดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานาซัยยิด อบุลอาลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ เล่มที่ 1 หน้าที่ 362 ถึง 363 ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ